ด้วยมหคตะมีดีธรรมดาไหม มหคตะอะไรดีธรรมดา
ฌานที่เคยได้แล้ว
ฮะ
ฌานที่
ฌานที่เคยได้แล้ว
มาแล้ว
ฌานเก่าเป็นสามัญ
ฌานเก่าเก่า
ฌานใหม่ล่าสุดเป็นอธิบดี
เป็น อธิบดี
คุ้นไหม
จุ๋มจิ๋ม
เคยได้ยินเปล่า
อาจารย์บอกว่าจุ๋ม
เคยค่ะ
เก่าๆมันเป็น
เป็นสนิมค่ะ
ใหม่ๆ
จุ๋มจิ๋ม
จุ๋มจิ๋มค่ะ
<laughs> คนเลยนะพอร้องเพลงแล้วคุณนะ
แต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
สมมติว่า คุณได้ฌานหนึ่ง เพิ่งได้ฌานหนึ่งครั้งแรกเลยฌานหนึ่งเป็นอธิบดีไหม
เป็น
เป็นเพราะว่าโอ้โหไม่เคยได้ฌานได้ฌานครั้งแรกนี่แบบ รู้สึกปลื้มมากนะพอคุณได้ฌานสองปุ๊บฌานสองเป็นอธิบดีไหม
เป็น
ฌานหนึ่ง
ไม่เป็น
เป็นสามัญไปแล้ว ฌานหนึ่งสู้ฌานสองไม่ได้พอได้ฌานสามฌานสามเป็นอธิบดีฌานหนึ่งสองเป็นสามัญพอได้ฌานสี่สามล่าง เป็นอธิบดีเป็นสามัญฌานสี่พอได้ฌานห้าอีกสี่ฌานเป็นสามัญหมด นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ ถ้าอติ วิภูตารมณ์ชัดมากรับอารมณ์ดียิ่งได้อย่างเดียว นะครับดียิ่งได้อย่างเดียวก็เฉพาะ อธิบดีอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าวิภูตารมณ์รับดียิ่งดีธรรมดาก็ได้ นะครับก็เลยมีสามัญอารมณ์ บวกเข้าไปด้วย เมื่อกี้ประเภทโลกุตระลืมอธิบายตรงนี้โลกุตระมีดียิ่งกับดีธรรมดาไหม โลกุตระ
มีเหมือนกัน
มีดียิ่งดีธรรมดาไหม
มี เหมือนกัน
มีไหม
มีอาจารย์บอก
มีคืออะไร
ก็คือได้มรรคได้ผล
มร
มรรคที่เพิ่งได้
รคล่าสุดเป็นอธิบดีมรรคเก่าเป็นสามัญ
สนิท
สนิม คล้ายๆคล้ายๆนะครับ นั้นพวกนี้เป็นรายละเอียดเนาะ นะครับ ทั้งสองอันนี้ก็รับอารมณ์เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นกามบุคคลกามบุคคลก็รับอารมณ์เป็นนิพพานรูปได้ แต่ไม่มี อตีตะนะครับก็เลยรับเฉพาะอดีตอนาคต ส่วนอนิพพานรูปรับได้สามการ นะครับมาคตะก็ เตกาลิกะเหมือนกัน บัญญัติได้กี่การ
ไม่การ
บัญญัติ ได้การวิมุตติไม่มีสักการ มีคนบอกว่า อาจารย์คะ นิพพานไม่เกิดดับแน่ใจนะบอกแน่ทำไม ก็เมื่อกี้เราเพิ่งจะรับนิพพานไป ถ้าเราออกจากมรรควิถีนิพพานก็ไม่มีแล้วก็แปลว่านิพพานมันดับไปแล้ว <laughs> เข้าใจคิดนะ เคยมีคนคิดนี้จริงๆนะเมื่อกี้เราเพิ่งได้มรรคได้ผลแล้วก็มีนิพพาน นะครับ นิพพานอะเมื่อกี้ยังมีเลย ตอนนี้ไม่มีละมันดับแล้วแต่นิพพานที่มรรควิถีรับอะก็เป็นอดีต เอาละสิ เอาละสิ มันดูเหมือนจะใช่เลยนะ จริงเปล่า จริงเปล่าเมื่อกี้บรรลุมรรคผลมีนิพพานเป็นอารมณ์ตอนนั้นแล้วมรรควิถีดับมาแล้วเรามานึกถึงนิพพานที่ ได้เมื่อกี้เป็นอดีตไหม
เป็นอดีต
นะในนิพพานก็มีเตกาลิกะสิ นิพพานที่เราจะได้อาทิตย์หน้า ก็เป็นอนาคตสิ
เป็นมโน
อธิบายไง
จิตที่ไปรับ
เขาบอกว่า เรื่องราวที่คิดน่ะมันเป็นเรื่องราวอดีตแต่ตัวนิพพานน่ะ มันเป็นตัวนิพพานน่ะเป็นการวิมุตติ
จิตที่ไปรับ
นะครับนิพพานน่ะเป็นการวิมุตติแต่ตัวนิพพานที่ไปรับอ่ะมันเหมือนกับอารมณ์ที่ผ่านไปแล้วก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่เรียกอดีตอารมณ์ ตัวนิพพานไม่เกิดดับก็ยังไงก็เป็นการวิมุตติไม่ว่าเราจะไปนึกถึงเมื่อไหร่ ก็เป็นการวิมุตติอยู่นั่นแหละนะครับ เอาละทำโจทย์ เอาวิภูตารมณ์อย่างเดียวหรือจะ ให้เหมา คอมบิเนชั่น
ข้างล่างไม่ต้องอธิบายแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เหมือนอันนี้ไง อารมณ์เหมือนกัน นักรบ นักรบไม่ใช่นักรบ
นักรบ นักรบเอาหัว
เอาหัวออกโตไว้
ไป
เอาหัวออกไป
เดี๋ยวนะคะ
พูดถึงเอาหัวออกนี่นะ
เป็นกระสือ
ใน ไอ้ที่เขาเล่นกลน่ะทำได้ไงเนี่ย
แล้วคนที่เขาเก่งเขา
อันนี้โก มันถอดหัวไว้ข้างๆ
เราไม่มี
เมื่อก่อนนึกว่ามันทำได้จริงนะ หลังๆเพิ่งรู้อ๋อมันใช้ AI พวกเล่นคนเดี๋ยวนี้มันใช้ AI หมดเลย มันไม่ได้ทำได้จริง
ไม่ใช่พี่เดียวจะเป็น AI ยังไงคะหมายถึง
มันใช้ AI ทำภาพไง ทำภาพออกมา อย่างเช่นทำเป็นแบบเด็กตัวเล็กๆแล้วเดินเดินเดินมาก็กลายเป็นเรื่องกลายเป็นสาวเดินไปหน่อยกลายเป็นสูงอายุเดินไปหน่อยกลายเป็นคนแก่หลังค่อม
ไม่หมายถึงท่านในคอมอะ AI ค่ะหมายถึงว่า
ก็ไอ้ก็ทาเลนต์เดี๋ยวนี้มันใช้ AI หมดเลยอ่ะ ยังงงมากเลยเขาทำทำไมอ่ะ แล้วก็ทำเป็นว่าโอ้ แบบดูแล้วตื่นเต้นโอ้โหเป็นอย่างนี้ได้
เหมือนต่อหน้าต่อตาเนี่ยเหรอ
มันไม่ต่อหน้าหรอกมันมาตัดต่อใช่ไหมเคยดูใช่ไหม
ดูค่ะว่าใช้
ไอ้เงี้ย
AI
ใช่ไหมแล้วก็ยืนยืนอยู่ปุ๊บเดี๋ยวกลายเป็นสิงโตขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บเปลี่ยนร่างเป็นสิงโตทันทีอย่างเงี้ย มันใช้ AI แล้วก็
AI
พวกไอ้ พวกกรรมการเขาโอ้โหทำเป็นตื่นเต้นโอ้ตื่นเต้น ก็เรียกว่า ทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
เลยถอยก็ทะเล
เปลี่ยนหมึกบ้าง
การเป็น
ใครยังไม่ได้ลงชื่อเมื่อกี้สโน คุณสโน
19 20 19 20อาจารย์ไหว้ครู อาจารย์คะวันไหว้ครูอาจารย์ละพินจะมา
มันไม่ครูยังไม่ได้วางแผนเลย
อาจารย์
ถ้าจะยาก ฌานสี่ยาก ถ้ามาก็มาได้วันเดียวเนาะ จะเอามา2 วันก็ท่าจะลำบาก จริงๆไม่เหนื่อยนะ ถ้าแค่มาไหว้ ไม่ต้องพูด ไม่พูดก็
พูดแบบนิดหน่อย
เอาวันอาทิตย์แล้วกัน ให้ตอนเช้าพูดให้นักศึกษาฟังหน่อย แล้วก็ค่อยไหว้ วันอาทิตย์อาจารย์เทพว่าโดดงานได้ ชั่วโมงครึ่ง <laughs> กินแรงงานอาจารย์พิน แล้วเดี๋ยวไหว้เสร็จต้องไปส่งแล้วบ่ายค่อยมาก็ไม่เร็วนะ
คุณสโนที่หาคำตอบเรื่องการทันที ไม่ออกต้องใช้เวลาที่ครู่ อาจารย์อ่านโจทย์ฝ่ายการท่านค่ะ
คุณสโนคิดหาคำตอบ เรื่องกามอารมณ์ทันทีไม่ออกคือผมถามไปเงี้ย ถามปุ๊บนึกทันทีไม่ออก คิดแป๊บนึง อ๋อคิดออกแล้วก็เลยตอบได้เอ๊ ดีใจตอบได้แล้ว อ้าวมาเขียนเลย ชื่อใครคนนั้นรับผิดชอบ
ตายแล้ว
เหลือใคร
อันนี้ตายแน่ๆค่ะ
ตุยแน่ๆ ตุยแน่ๆไม่ตุยหรอก อ้าวลองทำก่อน ไม่มีตีด้วย
ตายแล้วขอ กนถ ม ช
เจ็ดชอ
3 2 4 5 6 7 ค
มิด
เดี๋ยว
เอา
เขียนไว้ก่อนค่ะ
เอาเขียนภวังค์ก่อนหมอวิดวงที่หนึ่ง
มวิ เน
เอาต้องมีนั่นต้องชาร์ปหนึ่ง ต้องชาร์ปหนึ่งถ้าหนึ่งเฉยๆไม่ได้
อ๋อแต่มันไม่เหมือนวงล้อนะคะอาจารย์
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ดวงที่หนึ่งดวงที่หนึ่งต้องงี้ต้องงี้
อ๋อใช่
ที่หนึ่ง มโนก็หนึ่ง
โนหนึ่ง ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
ชาวนะเป็นอะไรดี
อารมณ์ อารมณ์
ตอบได้ดีใจ
ดีใจ
ดีใจเป็นอะไร
เป็น
อะไรสม
มหากุศล
ไม่ใช่ มอกุศล
ดูเรื่องกามอารมณ์ทันทีไม่ออกก็ใช้เวลา
สมสี่ค่ะ
สมอะไรสมมหากุศลหรือสมโลภะ
มหากุศล
มหากุศลค่ะ
ได้หมดทั้งสองอย่างเลย
ก็เป็นสมสี่
มโลภะสมสี่มกุสมสี่ได้หมด เพราะอะไรเพราะว่าตอบได้ดีใจอ่ะ ตอบได้ดีใจอ่ะจะอุ้ยดีใจฉันเก่งฉันตอบได้ก็เป็นโลภะ ถ้าแบบมหากุศลก็ได้ จริงนะเราเรียนแล้วเข้าใจเราเลยตอบได้
การเรียนแล้วตอบได้มันน่าจะเป็นมหากุศล
ก็ดีใจ มหากุศลเป็นโลภะก็ได้ โลภะคือฉันเก่งฉันตอบได้ด้วยอะไรเงี้ย
เป็น
ฉันเก่งฉันตอบได้อาจจะมีโลภะมีมานะก็ได้
โลภะ
ฉะนั้น
เดี๋ยวมันจะสับสนระหว่างเดี๋ยว
ก็ดีใจไงตอบได้ดีใจก็ดีใจเพราะโลภะก็ได้ดีใจเพราะกุศลก็ได้
ดีใจเข้าใจค่ะเพียงแต่ว่าเวลาโจทย์ที่จะให้ตอบโลภะกับ
โจทย์ไม่บอกมีข้อกว้างไม่ได้ล็อกสเปคคิดออกตอบได้จึงดีใจ ดีใจก็ดีใจแบบเฮ้ยฉัน เก่งไว้ฉันตอบได้
คือมี โลภะนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งได้หรือกุศลก็ได้ กุศลถ้าเพราะเราเข้าใจเราเลยตอบได้ อย่างเงี้ยก็ได้งั้นก็ได้
ได้ทั้งสี่
ทั้งสี่ได้ทั้งแปดเลย โลภะอ้าว อาจูไม่ยอม
อาจารย์ดูเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ยอมก็คือมันเป็นการตอบคำถามเรื่อง
ก็บางคนตอบได้ดีใจไง ดีใจเฮ้ยเราเก่งเราตอบได้
มีมานะ
เฮ้ยคนนี้ตอบไม่ได้ฉันตอบได้มีโลภะมีมานะด้วย ก็มี
ฉันเก่ง
ก็ได้
และตอนตอบอาจารย์นะตอนตอบ
ก็ตอนดีใจไง ตอนดีใจนึกคำตอบออก
คือตัวตอนตอบอ่ะมันก็ต้องเป็นชวนะแต่เวลาไปเป็นประเภทเนี้ยว่าจะโสมนัสหรือเวขามันก็คือตอนดีใจใช่ไหม
ตอน ไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
บอกว่านึกออกยังไม่ได้ตอบเลย
ใช่ไหมคะ
อันนี้มันดีใจอยู่แล้วแต่ชวนะ
ไม่ใช่อารมณ์อะ เรื่องอภิธรรมอะ คำถามเรื่องอภิธรรมอารมณ์ดียิ่งอยู่แล้ว
อารมณ์ดียิ่งอยู่แล้ว
นะครับเฮ้อ ทีนี้พอชาวนะก็เลยบอกว่าเอ๊ะฉันคิดออกเฮ้ย
หนู
คิดออกฉันเก่งแฮะ
เข้าใจว่าเป็นมองวิ
ก็มอกุก็ได้ไงก็ไม่ได้บอกมอกุไม่ได้
ญาณวิ
ก็อยู่ที่เรา คนนั้นอ่ะเขาบอกเฮ้ย อย่าว่าพวกคุณเลย ผมยังเป็นเลยบางที เวลาเขาคุยกันเนี้ยเขาคุยกันเนี้ยเขาคุยเงี้ยแล้วเขาพูดผิดเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกเฮ้ย ไอ้คำตอบเนี่ยเรารู้ถูกเลยอ่ะแล้วเราจะมีความเฮ้ย เราเก่งแฮะ เราเก่งฮะพวกนี้เขาไม่เก่งเท่าเราเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้นะบางครั้งก็มีบ้าง ฉะนั้นเนี่ยเมื่อโอกาสเป็นไปได้ ต้องลงไปด้วยอ่ะโลภะโสมสี่
โลภะสมสี่
มอกุโสมสี่
มองกุสมสี่
ค่ะได้ไหมคะ
อ่ะไม่ได้ไม่ ถ้าชับนี่แปลว่าดวงที่สี่
อ๋อ
ต้องโสมสี่ เอาละ มีตถาได้หรือไม่ได้
เขาคิดไม่ออกอะอารมณ์มัน
คิดออกแต่ช้า
จะช้า
ไม่ช้าไง
คิดออกช้า
แต่ช้า
ได้ค่ะมีแบบช้า
ไม่
ไม่ได้
ได้
ถ้าวิธีตามลงมีตัณหาไม่ได้
ไม่ได้ มันเป็นวิทูตารมณ์มันไม่มีตัณหาอยู่แล้ว
วิธีตามลงไม่มีตัณหาเป็นสมณวาระ แต่ว่า
คือแต่
ถ้าถามปุ๊บคิดออก
ปั๊บ
ปั๊บ
มีแต่
มีตถาได้
แต่นี่มันไม่ต้องคิดมัน
เพราะว่าคิดเรื่องคิดไม่ออกมันเป็น ชวนะวาระอย่างเดียว วิภูตารมณ์มีแต่ชวนะวาระควรจะมีได้แต่ก็ไม่มีสมมติว่าคิดออกทันทีอ่ะมีตถาไหมวิธีนี้
มี
เพราะอะไรถึงมี เพราะอะไรถึงมีถ้าคิดออกทันทีอ่ะ
ก็ มันไม่มีมันไม่
เป็นอารมณ์ปัจจุบันมันเป็นสง
เป็นลมเป็น อะไรนะเดี๋ยวนะคะ
สมมติโอเคเนี่ยอันนี้คิดได้ถูกแล้วว่ามี อาจจะมีตถาได้แต่ว่าเป็นวิภูตารมณ์ก็เลยมีตถาไม่ได้ถ้าสมมติว่าบอกว่าคุณโซโน หาคำตอบเรื่องที่อาจารย์ถามปุ๊บคิดออกปั๊บเลยเนี่ย มีตถาเพราะอะไรถึงมีตถาได้
เป็นปัจจุบัน
มัน
มันเป็นปัจจุบัน
ไม่ได้หมายถึงปัจจุบันมันหมายถึงว่า
คิดเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าถามปุ๊บคิดคำตอบออกเดี๋ยวนี้เลย
คิดคำตอบนี้เนี่ยก็เพราะว่า
มีตถาได้เพราะอะไร
ก็คืออารมณ์มันชัดเวลา เดี๋ยว
โจทย์อยู่ข้างบนน่ะเรื่องอะไร
เรื่องธรรม
ก็คือมัน
คำตอบอารมณ์อะเรื่องอะไรขีดข้างบน
ก็มันเป็น
กามาก
กามอารมณ์กำลังคิดถึงเนื้อความอารมณ์คือคิดถึงกามอารมณ์กามอารมณ์เป็นกามไหม
กา
เป็นกามมีตถาได้ไหม
ได้
ได้ได้
อาจารย์ถ้าเกิดข้อนี้เกิดไม่ใช่กามอารมณ์เป็นมหคตาอารมณ์
มากตะมีตถาไม่ได้ คำถามคำตอบเรื่องมากตะจิตผมถามมากตะตอบได้ ก็ไม่มีตถา ต่อให้คิดออกทันทีก็ไม่มีตถาเพราะว่าอารมณ์ไม่ใช่กามอันนี้คิดถึงกามอารมณ์ อย่างเงี้ยอันนี้คือรายละเอียดนิดหนึ่งนิดหนึ่งตั้งโจทย์ไว้อะเพื่อจะหลอกให้มีตถา เพราะอารมณ์เป็นกาม
ค่ะ
แต่ว่า
แล้วสรุปก็คือมีได้ใช่ไหม
ถ้าคิดออกทันที
ได้ ถ้ามีที่ก่อนนะ
มีได้ถ้าใช้เวลาคิดนิดหนึ่งมีไม่ได้
แต่ถ้าโจทย์เนี้ยไม่มี
มีไม่ได้
โจทย์นี้
เข้าใจเนาะ ไม่ภูตารมณ์มีแต่ชาวนะวาระ ถ้าคิดออกทันทีมีแต่ทาวาระได้ตามสมควร
แล้ว
โอเคเนาะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
พอได้นี่
ก็ เยอะ
เอาอีกสักข้อหนึ่งโอ้ยหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
สักข้อหนึ่งได้อยู่
เอาไว้วันเสาร์หน้า
โอ้
ให้จะให้อีก3 ข้อ
โอ้อาจารย์เขียนมาเลยค่ะอาจารย์3 ข้อเดี๋ยวทำกันบ้าน
เอาอีกแล้ว อย่างนี้เขาเรียกมีฉันทะหรือมีโลภะ เนี่ยอยากได้ คำโจทย์เยอะๆเป็นฉันทะโลภะ
ฉัน
หรือฉันทะมหากุศล
ฉัน
เขาไม่รู้แหละแต่
ทำเข้าข้างตัวเอง
อันนั้นเป็นฉัน
ฉันทะในโลภะก็มีเนาะ
ค่ะ สามข้อเลยค่ะอาจารย์
อันนี้โลภะชัวร์เลย จำเยอะๆนี่โลภะชัวร์เลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอาจารย์ พูดถึงใครโลภะ
นี่ไง ให้ข้อหนึ่งจะเอา3ข้อ
สามข้อค่ะอาจารย์ ข้อเดียวมันแป๊บเดียว เมื่อกี้ลืมสวดมนต์
ยัง
ลืมสวดเช้าเลยสวดค่ะ
เมื่อเช้าสวดเปล่า
ไม่ได้สวดค่ะ
อ้าวทำไมไม่สวด
มาสายไงคะอาจารย์
คุณต้องนึกชื่อของตึกที่ถล่มไม่ออก ก็เลย หงุดหงิด
ต้อง นึกชื่อ โอ้โหนึกชื่อตึกที่ถล่ม
อาจารย์
นั่งกันไม่ได้คิดจะ
ฝังใจ เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา
ไม่มาก็โดนคุณจุก
จุก นึกง่ายค่ะอาจารย์จะจุก ที่ไม่เห็นมีเลยเนื้อหายไปหมด
เปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
ไม่เลยค่ะอยู่ไม่กี่ท่าน
จุดว่ามันร้องค่ะ จะต้องสุนทรภรณ์สิฮะ
ใช่ค่ะ
เชิญครับ
เราว่าตอนเรานี่แบบ
เอาพี่โป่ง พี่โป่งเหล็กไป คุณพี่จุกงงแน่
คุณพี่จุกสะดุ้งนะตอนนี้
พี่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่ใช่พี่เต็มหลังเลยพี่ตอบเขา ตอนนี้หลังที่เต็ม
นี่ไง
เจอ
พี่เต็มหลัง เห็นดอกไม้เต็มจอ เข้าไปนั่งได้เขาดูอะไร
ต้องของแขก บอกเติมฟ้า
แสบเลยแสบเลย
ไม่เห็นคนรอบจบแล้วส่งไม่ดีนะ อย่าเล่นเน้นหรอก
เพลงของ
เวลาถ่ายน้ำจางเหมือนกัน อย่าเล่นเน้นอ่ะ
อ้าว3ข้อ มีหลากหลายภวังค์มีหลากหลายอารมณ์